30 ນາທີຜ່ານໄປ ມິດຈີລີ. ກາບສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິອອກໄປຈາກສະຫວັນໄອເຕັກຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາຢູ່ມາໜຶ່ງຄືນ. ດຽວຊິອອກໄປຮ້ານເຂົ້າຈີ່ທຸກຄົນ ເປັນຮ້ານເຂົ້າຈີ່ຊື່ດັງວ່າຊັ້ນ ເປັນຮ້ານເຂົ້າຈີ່ຊື່ດັງປະຈຳເມືອງໄກສອນ ຫຼືວ່າສະຫວັນນະເຂດນີ້ເນາະ ຊື່ວ່າຮ້ານເຂົ້າຈີ່ແມ່ເອື້ອມ ແມ່ເອື້ອມເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ອັນນັ້ນປານໃດ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິອ່ານຈັ່ງໃດເນາະ ແຕ່ເຂົາເຈົ້າເວົ້າວ່າແມ່ເອື້ອມ ກໍເລີຍວ່າມື້ນີ້ລຸກແຕ່ເຊົ້າເລີຍ ກຽມເດີນທາງແດ່ ແລ້ວກະຊິໄປກິນເຂົ້າຈີ່ແດ່ເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິແຊບຫຼືວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕິດຕາມຊົມໄປນຳກັນ. ເຂົາເຈົ້າວ່າແຊບທີ່ສຸດຢູ່ໃນສະຫວັນນະເຂດນີ້ແລ້ວ <laughs> ຫວັງວ່າຊິເປັນຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ເພາະວ່າສ່ວນຕົວຂ້ອຍກໍມັກກິນເຂົ້າຈີ່ຢູ່ແລ້ວ. ໄປ ອອກເດີນທາງກັນ. ຕອນນີ້ກໍຍັງເຊົ້າໆຢູ່ເນາະ ຫຼາຍຄົນກໍກຳລັງຂຸ້ນຂ້ຽວກັນໄປເຮັດວຽກ ໄປທຳງານເຊົ້າເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາມີພາລະກິດກໍຄືໄປກິນເຂົ້າຈີ່ແຊບແມ່ເອື້ອມນັ້ນເອງ ເຊິ່ງວ່າໄກອອກໄປປະມານ 2 ກິໂລແມັດຈາກໄອເຕັກສະຫວັນເນາະ ສະຫວັນໄອເຕັກນັ້ນລະ. ເຮົາຊິລອງກິນເບິ່ງວ່າມັນຊິແຊບສ່ຳໃດເນາະ. ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ຄືວ່າບໍ່ມີລົດເລີຍວ່ະ. <laughs> ຕອนนี้เวลา 7 โมง แต่ว่าตะเว็นขึ้นสูงแล้ว เวลา 7 โมง แต่ว่าตะเว็นขึ้นบักสูงๆ ทุกคน
ມື້ນີ້ກໍຄືມື້ທີ່ຂ້ອຍຊິອອກເລີ່ມເດີນທາງເນາະທຸກຄົນ. ເລີ່ມເດີນທາງອອກຈາກໂຕເມືອງໄກສອນພົມວິຫານນີ້ ອອກໄປເຂດນອກເມືອງນັ້ນເອງເນາະທຸกคน. ແລ້ວກະຈັນເພິ່ນຈະເຮັດວຽກຕໍ່ຢູ່ທີ່ສະຫວັນໄອເຕັກເນາະ. ອີກປະມານ 2-3 ມື້ ຈັນກໍຈະກັບໄປທີ່ນະຄອນຫຼວງ Vientiane ແລ້ວ. ສ່ວນຂ້ອຍມີພາລະກິດເພື່ອຈະລົງໄປທ່ຽວຢູ່ທີ່ພາກໃຕ້ຂອງລາວນັ້ນເອງ. ອາຫານມື້ນີ້ເນາະ ຈະເປັນເຂົ້າຈີ່ແມ່ເອື້ອມນັ້ນເອງ. ເອົາເປັນວ່າຈະແຊບປານໃດກະຕິດຕາມຊົມໄປນຳກັນທຸກຄົນ.
ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ ຮອດແລ້ວ ຮ້ານເຂົ້າຈີ່ແມ່ເບື່ອມ. <laughs> ເອີ້ນຊື່ລາວຜິດມາຕະຫຼອດເນາະ ທີ່ແທ້ລາວຊື່ແມ່ເບື່ອມເດີ້ ບໍ່ແມ່ນແມ່ເອື້ອມ. ຊື່ເຕັມໆແມ່ນບ້ານເຂົ້າຈີ່ແຊບແມ່ເອື້ອມ. ອໍ ແບບເຂົາເຈົ້າຂາຍຢູ່ເຮືອນເລີຍເນາະ ຍັງເປັນເຮືອນຊົງເກົ່າຢູ່ທຸກຄົນ. ຢູ່ຖະໜົນພະຍາປຸ້ຍ <laughs> ຊື່ພະຍາປຸ້ຍນະເນາະ ຢູ່ຖະໜົນພະຍາປຸ້ຍນີ້.
แคมของเนาะใกล้ๆแคมของเนาะเดี๋ยวสิลองเข้าไปซื้อเบิ่งเดี๋ยวนี้เห็นก็เจ้าต่อคิวกันอยู่ฮอดแล้วทุกคนห้านข้าวจี่แม่เบื่อมนั่นเองนะป้ายตัวบักใหญ่ข้าวจี่ดังเนาะข้าวจี่ดังเมืองไกสอนโอ้แม่นแล้วบ่ข้าวจี่แม่เบื่อมแม่นบ่ <laughs> น้องน้อยนักเรียนน้องเพิ่นย่านตัวมา <laughs> ย่านวะ <laughs> เออย่านมาเนาะเป็นเขาเจ้าเฮ็ดใส่เฮือนเลยเราต้องได้รอคิวกันทุกคนต่อคิวกันเนาะสมกับเป็นห้านดังคนหลายเติบพูดนะ <laughs> สบายดีเอาอันอีหยังก่อนตรงนี้นะตัวไข่ชีสเลยก้อนหนึ่งเท่าไหร่ก็
ตามนั่นแหละ
ตามนี้เลยอ่ะ
12,000ไข่ชีส
เอาก้อนหนึ่งตัวธรรมดาเด้ออันนี้คือห้านแม่เบื่อมแม่เบื่อมแล้วบ่อยู่อ่ะ
เราตายแล้ว
เอ้าแม่นป่ะอ๋อชื่อนี่มันชื่อเพิ่นแม่นบ่เฮ็ดชื่อเพิ่นเนาะเพราะ
เราห้ากระตายนี่แหละห้ากระตายได้ปีไป
ว่าเพิ่นเป็นอันเจ้าของนี่บ่หรือจังได
อ่าไข่ชีสก้อนหนึ่ง
อ๋อ โดยนี่เนาะโอ้ที่แท้มันชื่อนี่เพิ่นเสียแล้วเนาะแต่ว่าเจ้าเป็นลูกอ๋อนี่ลูกชายเราเนาะค่อยละเข้าใจว่าเรายังอยู่
ห้าก็เสียได้ 2 ปี ฮะเสียได้2 ปีนี่แหละ
<laughs> อ๋อเสียได้2 ปีแล้วเนาะแล้วก็ลูกชายมารับกิจการแทนเฮ็ดต่อเนาะฮ้านเจ้าดังเด้ <laughs> ข่อยมากินแต่เวียงมื้อนั้นนี่นะ
อ่าใส่ครบเลยเนาะ
<laughs> แม่นบ่ โดยใส่ครบเลยเฮ็ดเผ็ดหน่อยนึงเจ้าบ่ได้มีกาแฟหยังนำอ่ะ
บ่
บ่มีเนาะเป็นฮ้านน้อยๆกลางสี่แยกเลยถนนพญาปุ๋ยนะนี่โอ้ทางหน้ามีวัดจีนอีกคนจีนคือสิหลายแหละจึงมีวัดอยู่นี่เนาะทุกคนเป็นวัดจีนวัดเวียดเนาะได้รอคิวโดนเติบไหมจึงสิได้กินโดยได้แล้ว โอเค ได้แล้ว เพิ่นกำลังยุ่งเนาะ เราบ่อยากถามหลาย เดี๋ยวนั่นเลย โอ้ ถ้าแซ่บนี่มื้อหน้าค่อยมาอุดหนุนใหม่ พาหมู่พาหยังมา <laughs> โดยขอบใจเด้อ นะอ่านมานะ เดี๋ยวไปลองชิมเบิ่ง แวะซื้อกับแกล้ม เป็นกาแฟบ่เนาะจึงสิเข้ากับข้าวจี่เนาะ
6,500
สาวถามแหน่แถวนี้มีอันตู้ ATM บ่
มีเจ้าขี่ลงหลุมจะมีธนาคาร
ลงหลุมเลยอ้าวแต่ทางนี้บ่มีละ
โอ้จะขึ้นไปแยกนี่ก็ได้ มันสิอ่านอยู่ต่อหน้า
เข้าไปนี่วะ เลี้ยวขวานี่แม่นบ่อ๋อโอเคขอบใจเด้อ มากดเงินก่อน ใกล้ๆกับวงเวียนพ่อกระดวดเนาะอนุสาวรีย์พ่อกระดวด โอ้อยู่นี่ วงเวียนนี่ก็เจ้าเฮ็ดเป็นรูปปั้นต่างๆนานาใช่เนาะอันนี้เป็นรูปปั้นของพ่อกระดวดนั่นเอง โอ้ประวัติศาสตร์มันสุดยอดเลย มาใช้บริการอ้าวคือขึ้นหมายท่วงกันไป โอ้ยตู้มีปัญหาเลยเซ็ตปะนี่ สิไปกดเงินอยู่ซ้าย เอ้า ต้องได้ขี่กลับไปวะบ่แม่น แม่นบ่ วงเวียน วงเวียนนี่ขี่ลงไปแล้วเลี้ยวซ้าย อ๋อขี่ซื่อเลยก็มี ข้างหน้านี่ก็ยังมีอยู่เนาะไปไปไป ไปกดเงินใส่น้ำมันเนาะ แล้วก็จึงไปหาจึงไปนั่งกินแซ่บๆข้าวจี่แม่เอื้อม นี่ ขายยังแม่ จีกล้วยวะ อ๋อ <laughs> เนี่ยมันกำลังเปิดห้านเนาะ ถ้าเปิดแล้วนี่เขาซื้อสวยแล้วนี่ <laughs> อืม โถทุกคน มองนี่มองกดเงินมันมา อยู่กับ กล้องกับ ห้องหมอใกล้ๆกับห้องหมอ แต่ว่าข้างๆนี่นะเขาขายของกินบักหลาย เป็นข้าวจี่เนาะ ข้าวจี่หลายเลย โอ้อยากซื้อไปได้แต่บ่มีบ่อนใส่ละ อยากซื้อไปต้อนเขาเจ้าเนาะแต่บ่มีบ่อนใส่เว้ยใส่ดีวะ ลองไปถามมันกัน อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่ ถุงละ10,000ว่ะ มีจักก้อน
มี10ก่อน
10ก้อน ตัวนี้ก็10ว่ะโอ้จ้ะ ตกเลยได้ซื้อเลยบ่ <laughs> ตกเลยได้ซื้อเลย ใส่อันนี้ก็ใส่นมกินน่ะ
มันมีนมมีเนยมีไข่แล้ว
มีแล้วว่ะตัวนี้
มีแล้ว
อ๋อตัวนี้มีอยู่ไหนเนาะ
โดย
โอเคเอาตัวนี้เอา ซื้อไปแจกเล็กน้อยกัน 10,000 จ่ายแล้ว หวังว่าสิกดได้เด้อผู้ใดย่างเข้ามาก็ออกไปเบิด หวังว่าสิกดได้นะจ๊ะ อย่านะ โอ้ได้เสย โอ้ได้เสย <laughs> ได้เสยได้เสย ไปหาหมองกินมานี่ ได้เงินมาแล้ว โอ้เกือบตายซอกกันตู้ ATM บ่เห็น มาเห็นอยู่ต่อหน้าของหมอ เมื่อเฮามาใส่น้ำมันในวันจันทร์ ทุกคน ต่อคิวก็หลาย เล็กขนาด นี่คือสวรรณเขตนะจ๊ะคือกันนะสวรรณเขตกับนครหลวงก็ต่างกันอย่างเลย ติด 30 นาทีผ่านไป มิดจิลี พนักงานปั๊มโมมีนี่เขาจะเปิดหมด4ตู้แต่ว่าโมมีพนักงาน จะได้กินอยู่บ่นะ ข้าวจีบูดแล้ว <laughs> ซื้อข้าวจีมากินบูดแล้ว รอต่อไป ได้บอลกินข้าวแล้วทุกคน ส่วนสิได้ใส่น้ำมันมันของธรรมดาป้า 3-40 นาทีเอา มองนี้เนาะเป็นตูมน้อยๆมองเขาเจ้าขายข้าวหลามให้ แต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นเขาเจ้ามาขาย เป็นจังไดก็ขอยืมบอนกินข้าวกันเด้อ <laughs> มาจัดอาหารเช้าของเรา ตอนนี้พอดี 9 โมงยัง โอ้ข่อยท่าใส่น้ำมันตั้งแต่ 7 โมง 7 โมง 45 นาที จนฮอด 8 โมงครึ่ง ผ่านไป 45 นาทีจึงสิได้ มาฮอดพี่ มันบ่แม่นของธรรมดาเด้ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วก็เดินทางต่อเนาะเฮาสิไปเบิ่งปราสาทเฮือนหิน มานั่งกินข้าว จี้แม่เบื่อม แม่เบื่อมชื่อเพิ่นน่ะชื่อแม่เบื่อม ทมิตรชื่อแม่เอื้อมว่าซั่นข้อยว่าที่แท้เอิ้นผิด แม่เบื่อมข้าวจี่แซ่บ เขาว่าแซ่บสุดแล้วอยู่ใน เมือง ไกสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตนั่นเอง มาลองเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ทางนี้ทางสิไปเมืองนี่หยังก่อนนี่ เมืองไซภูทอง เมืองไซภูทองเป็น ทางไปปราสาทเฮือนหินนั่นเอง โอ้คักแท้ทริปนี้ มาก่อนอื่นหมดก็กินข้าวจี่ก่อน สิมาซิมเบิ่งว่าแซ่บแท้บ่ <laughs> ค่อยเอาแม่นโต ข้าวจี่ใส่เครื่องครบเลยเนาะจะมีชีสมีไข่นำเนาะมีชีสมีไข่นำ ยังบ่ทันได้เคี้ยวจะอื้อกันละ รสชาติใช้ได้ แซ่บเลยนะนี่ มานั่งกินอยู่ตูบเนาะอยู่แคมทาง ฟังแต่เสียงนก <laughs> บรรยากาศดีเว้ย ก่อนคนสิมาใส่น้ำมันหลายน่ะทำอิดก่อนก็บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้ คิดไปคิดมาโอ้มื้อนี้วันจันทร์นี่หว่า มันก็เลยว่าคนใส่น้ำมันโคตรหลายเลย บ่ต่างจากนครหลวง Vientiane เลย แซ่บอยู่เด้อ หอมชีสทุกคน มันมีชีสแล้วก็มันมีไข่นะก็จะใส่นำกัน แซ่บแล้วก็มีผัก ประมาณหนึ่ง รสชาติเป็นเอกลักษณ์อีหลี ตัวข้าวจี่มันจะนุ่มนุ่มหลายเลย บ่แม่นกรอบนอกนุ่มในเลยแต่ว่านุ่มเลยนุ่มแล้วก็ไปกรอบอยู่ที่ผักอยู่ในมันน่ะ อร่อย เสริมพลังแล้วแล้วก็สิเดินทางต่อ เขาขนสัมภาระมา จำนวนหนึ่งเนาะระยะทางประมาณ50ปลายกิโลเนี่ยใช้เวลาการเดินทางก็บ่เกิน2ชั่วโมงชั่วโมงปลายนี่แหละถ้าว่าบ่แว่หลาย โอ้แซ่บ บัดข้อยกลับใต้ๆเนาะขึ้นมา หาสวรรค์ก็สิไปซื้อกินอีก แซ่บหลาย สมคำล่ำลือเนาะ ข้อยคิดว่า ข้าวจี่แม่เบื่อมนี่ เราสิยังมีชีวิตอยู่เนาะที่แท้เราเสียแล้วแต่ว่าเป็นลูกชายเนาะมาสืบทอดกิจการเรา เป็นคนขายต่อก็ถือว่าซื่อสัตย์กับ เวียกหน้าที่การงานเนาะ กับ อาชีพอีแม่เราเฮ็ดเนาะ ตอนนี้ก็ คล้ายๆกับอาชีพสืบตระกูล แบบว่าแม่บ่อยู่แล้วลูกก็เฮ็ดต่อจังซี้เนาะแต่ว่ารสชาติยังคงเดิม คือกับสมัยแม่ยังเฮ็ดอยู่เนาะสุดยอดเลย มีกลิ่นหอมน้ำพริกเผานิดๆแซ่บหลาย <laughs> ข้อยเว้าว่าคำว่าแซ่บนี่จักคำแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลาย ไปเดินทางต่อ ไปที่ปราสาทเฮือนหินเมืองไซบุรีว่ะ เมืองอยู่กะ ไซภูทอง มา อิ่มแล้ว เตรียมเครื่องเดินทางต่อไปที่เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต ระยะทางตั้งแต่ นครไกสอน นครไกสอนไป เมืองไซภูทอง 50 ปลายกิโลเนาะใช้เวลาเดินทางประมาณกิโลกว่าๆเอ้ย ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ถ้าเราขี่ไวอันนี้เรามากิน เรามาจอดกินข้าวจี่แล้ว คือซีฮอตซ่าหน่อยนึง <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังบ่ได้ฟ้าวเนาะไป go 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 go.